สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวซีรีส์เรื่อง The Haunted Palace หรือในชื่อเกาหลีที่แปลตรงตัวว่าปราสาทหลอนวิญญาณ ซีรีส์ซากึกแนวประวัติศาสตร์เกาหลีที่ผสมผสานเรื่องราวของเทพเจ้า ภูตผีปีศาจคล้ายๆกับเรื่อง Lovers of the Red Sky The Haunted Palace มีทั้งหมด สิบหก ตอน ตอนละประมาณ หกสิบ นาที สามารถรับชมได้ทาง Netflix และ Viu เรื่องราวของ The Haunted Palace ว่าด้วยเทพมังกรน้ำอิมูกี ผู้บำเพ็ญเพียรจนเกือบจะบินขึ้นสวรรค์ แต่กลับถูกคนเห็นทำให้ตกลงมา และต้องหาร่างทรงที่จะช่วยให้เขากลับขึ้นสวรรค์ได้ใหม่ เนื้อเรื่องประมาณนี้ครับ แต่เดี๋ยวก่อน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับชื่อเรื่อง The Haunted Palace ปราสาทหลอนวิญญาณ จริงๆ แล้วเนื้อเรื่องหลักของซีรีส์กลับกลายเป็นการต่อสู้กับปีศาจที่พยายามจะสังหารทุกคนในราชวงศ์ อันนี้สิครับ ถึงจะเป็นเนื้อเรื่องที่ควรจะเป็น พอพ้น อี พี หนึ่ง ไปแล้ว ซีรีส์เรื่องนี้สนุกมากครับ มันคือการต่อสู้กันระหว่าง พระเอก เทพอิมูกี ที่ติดอยู่ในร่างมนุษย์ นางเอกคนทรงหมอผีที่มีความสามารถ และปีศาจร้ายที่มีคนชั่วร้ายหนุนหลัง พวกเขาสู้กันยาวทั้งเรื่องเลย สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้คือเรื่องนี้มีการใช้การต่อสู้แนววิทยายุทธเล็กๆ น้อยๆ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นเรื่องแรกที่จะบอกได้ว่า มีความคล้ายและแนะนำให้คนที่ชอบ Alchemy of Souls ซีรีส์วิทยายุทธเพียงเรื่องเดียวของเกาหลีได้ดู แต่พอดูๆไป มันก็ไม่ขนาดนั้นครับ มาดูนักแสดงนำกันบ้างครับ พระเอกคือยุกซองแจจากวง บี ทู บี เรื่องล่าสุดที่เขาเล่นก็คือ The Golden Spoon เรื่องนี้เขาก็เล่นได้ดีนะครับ ส่วนนางเอกคือคิมจียอน หรือที่รู้จักกันในชื่อโบนาจากวง ดับเบิลยู เจ เอส เอ็น เธอโด่งดังจากบทโกยูริมใน ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด รวมถึงใน Pyramid Game ด้วย หลายคนอาจจะบอกว่าเธอแสดงหน้าเดียว แต่ส่วนตัวผมก็โอเคกับเธอนะครับ สำหรับ love line ในเรื่องนี้ก็เรียกได้ว่าพอได้ครับ ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรเป็นพิเศษ เรื่องนี้ในช่วงต้น กลาง จนเกือบถึงช่วงท้ายๆ ถือว่าสนุก ตื่นเต้น มีเรื่องราวให้ได้ลุ้นตลอดนะครับ อาจมีช่วงท้ายๆที่แผ่วไปบ้าง เหมือนผู้สร้างกลัวว่าจะโดนด่า ถ้าจบไม่ได้ดังใจคนดู ซึ่งก็เลยทำให้ในช่วงท้าย ผู้สร้างดูจะพยายามอยู่ใน safe zone น่าเสียดายนิดหน่อยครับ โดยรวมแล้ว The Haunted Palace เป็นซีรีส์ที่เรตติ้งดี ดูได้สนุก ไม่น่าเบื่อ ในช่วงที่ผ่านมาถือเป็นซีรีส์อันดับหนึ่งของใครหลายๆ คนเลยครับ ดังนั้นถ้าคุณชอบซีรีส์แนวนี้คุณดูได้เลยครับ ไม่น่าผิดหวังแต่อย่างใด แม้จะไม่ได้สุดยอด แต่ดูได้สนุกแน่นอนครับ หากคุณชอบอ่านรีวิวซีรีส์เกาหลี สามารถเข้าไปอ่านได้ที่เพจ Mister Coffee KDrama Review ใน Facebook มีมากกว่า สองร้อย เรื่อง และมีอัปเดตเพิ่มเรื่อยๆครับ และหากคุณชอบฟังรีวิวซีรีส์เกาหลีเป็นคลิปเสียง ฝากกด like กด subscribe และกด share ช่องนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ